โอ้เงียบค่ะเขาไปหมดแล้วเนาะ เขาเข้าไปในสวนยางหมดเลยเงียบค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกุ้ง ชัยมัดจิมเนาะ มาตามตามไปดูเขาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ตามไปดูเขาเนาะ แล้วเราก็ เราก็ตามไปดู ตามไปดูค่ะ เขาทำอะไรกันที่สวนยางเนาะ ตามไปดูค่ะเราอยู่ด้วยกันเนาะเราก็ไปต้องเห็นอะไรก็ต้องไป ดูด้วยกันเนาะ ตามตามตามมาดูเขาอีกเนาะ
ขอบคุณนะคะทางช่องน้องมันเที่ยวกกอกค่ะคุณแจ่มจันทร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมอยู่นะคะหนึ่งท่านค่ะ
จัดการเด้อเจ้านั้น
อืม <laughs> อืม กำลังใจนะคะ มอบกำลังใจให้กับทีมช่างนะคะ มาให้มอบกำลังใจกับทีมช่าง คนละสองม่วงนะคะ คนละสองม่วง
<laughs>
เป็นไงไทย นะ ค่ะคุณประวิทย์มาสุริยะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้คุณแม่เพิ่นแจกค่าอ่ารางวัลนะคะ แจกรางวัล อืม ทีมช่างนะคะ อ่าอันนี้แจกรางวัลคนสนิทลุงพล คนเคียงข้างลุงพลนะคะ ใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่าย บอกปุ๊บไปปั๊บเลยนะคะ คุณประวิทย์มาสุริยะสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะหัวใจพลังบวกนะคะ คุณไพฑูรย์บอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจค่ะ
อืมใจดีอีหล
ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะ
ี
สาธุสาธุขอให้อยู่ดีไม่แห้งนะคะเด้อ